Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนพินอินบทที่ เก้า ค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนเสียงพยัญชนะอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นพยัญชนะที่เราใช้กึ่งเสียงสระด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าเมื่อใช้พยัญชนะนี้กับ I นะคะ จะออกเสียงยังไง สระผสม ไอ เอ ไอ เอ โอ ไอ อี ไอ โอ ยู หรือว่า ไอ ยู นะคะ ลดรูปเหลือ ไอ ยู อะค่ะ แล้วก็ ไอ เอ เอ็น แล้วก็ ไอ เอ็น นอกจากนั้นแล้วก็จะมี ไอ เอ เอ็น จี ไอ เอ็น จี ไอ โอ เอ็น จี แล้วก็เสียง U นะคะ แล้วก็ U U กับ เอ อี นะคะ แล้วก็ U กับ เอ เอ็น U กับ N ค่ะ จะเห็นว่าพยัญชนะกึ่งสระนี้นะคะ มีเสียงสระได้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละเสียงนั้นออกเสียงยังไง แล้วก็มีตัวอย่างคำศัพท์อะไรที่ใช้เสียงนี้บ้างนะคะ และแน่นอนก่อนบทเรียนใหม่ทุกครั้งนะคะ เราสื่อจะมีแบบฝึกหัดมาให้เราลองฝึกทบทวนความรู้ที่เราเรียนไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้รู้จักพยัญชนะแล้วก็สระทั้งสระเดี่ยว แล้วก็สระผสมทุกตัวไปแล้วนะคะ รวมถึงเสียงวรรณยุกต์ทั้งสี่แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงคำสองพยางค์กันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เหล่าซือแล้วมาเข้าห้องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ไปกันเลย อย่างที่เราซื้อเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรามาฝึกออกเสียงคำสองพยางค์กันก่อนค่ะ ลองดูนะคะ คำแรกนี้ค่ะ ค่อยๆนะคะ เราซื้อให้เวลาค่อยๆสะกดค่ะ คำแรกนี้อ่านว่ายังไงเอ่ย ปอไอไป แล้วก็ซือเออเซอ ไปเซอไปเซอค่ะ ต่อไปค่ะ อ่า ชื่ออือสือ ซืออื้อซื่อ สือซื่อ สือซื่อค่ะ คำต่อไปนะคะ ค่อยๆผันดูค่ะ ซื่ออื้อซื่อเหมือนกันนะคะ อันนี้ซื่อแล้วก็สือสลับกับคันตะกี้นะคะ ซื่อสือตะกี้สือซื่อ สือซื่อก็คือสิบสี่ ถ้าซื่อสือสี่สิบ คนละความหมายกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ ชีเยเฉ อ่า เฉ แล้วก็ชื่อเอิง เซิง เฉเซิง เฉเซิง เดี๋ยวลองทวนทั้งสี่คำอีกครั้งหนึ่งค่ะ คำแรกนะคะ 白色十四四十学生เป็นไงคะ อ่านกันได้นะคะ ขออีกสี่คำนะคะ คำนี้ไม่ยากค่ะ สระเดี่ยวทั้งสองคำเลยนะคะ ฉีหมา ฉีหมา ถัดมาค่ะ ซี เอช ที่ตามด้วยเสียง I จะไม่ใช่สระ E แต่เป็นสระอือนะคะ ชื่อฟั่น ชื่อฟั่น คำถัดมาค่ะ สระเดี่ยวทั้งคู่เลยนะคะ หนีชื่อ หนีชื่อ อย่าลืมค่ะ ตัว U ที่ตามหลังตัว Q จะต้องเป็นเสียง U จำได้นะคะ ไม่ใช่เสียง U ค่ะ หนีชื่อ หนีชื่อ ถัดมาตัวสุดท้ายค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดก่อนเริ่มบทใหม่วันนี้ค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย สระผสมนะคะ I O N G ออกเสียงยง มาบวกกับพยัญชนะ C ก็ได้เป็น ซียง ชง แล้วก็ D ออกเสียงเตอนะคะ อย่าลืมค่ะ ไม่ใช่เดอค่ะ ชงตี้ ชงตี้ เดี๋ยวเราลองออกเสียงทั้งสี่คำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรก ฉีหมา ชื่อฟั่น หนีชี่ ชงตี้ เดี๋ยวเรากลับมาค่ะ เราจะได้เรียนเสียงพยัญชนะกึ่งสระบทเรียนใหม่ของเราในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ พินอินบทที่เก้า พยัญชนะกึ่งสระ y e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  หนึ่ง ยา ยา หยา หยา ฟัน ยาว ยาว เย่า เย่า ต้องการ เย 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 คุณปู่ โย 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 มี ยัน ยัน เหยียน เหยียน ดวงตา อิน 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 เสียง ยัง ยัง หยาง หยาง แกะ อิง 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 อังกฤษ ยง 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 ใช้ อือ อือ หยี หยี ปลา เย เย เย่ เย่ ดวงจันทร์ เยือน เยือน เหยียน เหยียน หยวน ยุน ยุน หยุน หยุน ก้อนเมฆ ฟู่สีเหอหลังตูทบทวนและอ่านออกเสียง ตอนนี้เรามาดูนะคะว่าพยัญชนะกึ่งสระ y นะคะ จะใช้กับสระอะไรได้บ้างค่ะ ช้าๆนะคะ ทบทวนอีกรอบนึงเมื่อสักครู่ที่เราดูไปค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ y จะบวกกับเสียง e ค่ะ หรือว่าตัว i นะคะ อย่างเช่นคำว่า e ที่แปลว่าหนึ่งค่ะ เราจะเขียนแบบนี้นะคะ y บวกกับเสียง i นะคะ ก็คือ e e เสียงที่หนึ่งนะคะ แปลว่าหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ y จะบวกกับสระผสม i กับ a ได้นะคะ ออกเสียง e เมื่อสังเกตนะคะ เราสื่ออยากให้สังเกตเวลาเอา y มาบวกกับ e เสียงนี้นะคะ เราสามารถตัดตัว i ทิ้งนะคะ โดยเอาใช้ y ไปแทนที่เสียง i ได้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่าหยา เห็นไหมคะ เราสื่อจะไม่เขียน y i a แต่ใช้ y a เท่านั้นค่ะ เพราะ y ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นเสียง i ได้ค่ะ ในที่นี้นะคะ ยา หยา เสียงที่สองค่ะ หยา แปลว่าฟันนะคะ เป็นเสียง e กับ r ค่ะ หยา อย่างนี้นะคะ พอจะทราบแล้วทำไมเขาถึงใช้ y เป็นพยัญชนะที่ใช้กึ่งเสียงสระนะคะ สระนั้นก็คือตัว i นั่นเองค่ะ ก็คือสระ e นะคะ ไปดูอีกตัวหนึ่งค่ะ y บวกกับ i a o เช่นกันนะคะ เหมือนสักครู่นี้ค่ะ เราใช้ y แทนที่ตัวสระ i ได้เลยนะคะ จะเขียนอย่างนี้ค่ะ อย่างตัวอย่างคำว่าเย้า เห็นไหมคะ e เอ้านะคะ เย้า เหยา เหยา เย้า เย้า หมายถึงต้องการค่ะ จะเขียน y แทนที่ตัว i นะคะ แต่สระมันคือจริงๆก็คือตัว เยานั่นเองค่ะ เสียง i บวกกับเสียง e นะคะ ก็จะออกเสียง e เย เมื่อมาบวกกับพยัญชนะกึ่งสระ y นะคะ ตัว i หายไปอีกแล้วเห็นไหมคะ กลายเป็นเยเยแปลว่าคุณปู่ค่ะ เหลือ e ตัวเดียวนะคะ แต่จริงๆมันก็คือเสียง ea นะคะ เย เย เยแปลว่าคุณปู่ค่ะ ต่อไปค่ะ y มาบวกกับ i o u นะคะอันนี้พิเศษนิดนึงค่ะ i o u นะคะ หรือว่าสระ i กับ u ถ้าบวกพยัญชนะอื่นๆนะคะ เราก็จะเขียนเป็น I U ค่ะ สระนี้นะคะ E O แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่เดี่ยวๆ E O แล้วมาบวกกับพยัญชนะกึ่งสระ y นะคะ เราใช้ y แทนเสียง i ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บ o เอาไว้ค่ะที่นี้นะคะ ไม่งงนะคะนักเรียน คือถ้า E O เสียงนี้บวกกับตัว L อย่างเช่นคำว่าลิ้ว เราก็ต้องเขียน L I U ก็คือเราตัด O ทิ้งได้ค่ะ แต่ในที่นี้นะคะมันเป็นเสียงสระของมันเอง E O อย่างเดียว เราจะใช้พยัญชนะคือตัว y มาแทนเสียง i ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ o เอาไว้ในที่นี้นะคะ กลายเป็น y o u แบบในตัวอย่างนะคะ y o u ตัวนี้ก็คือเสียง yo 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 แปลว่ามีค่ะ ถ้าทุกคนยังงงๆอยู่นะคะ ลองกลับไปทบทวนสระผสมเสียงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ yo ที่บวกพยัญชนะอื่นๆค่ะ จะพอนึกภาพออกนะคะว่าเราซื้อพูดถึงอะไรนะคะ ในที่นี้ค่ะ โยโยโย แปลว่ามีค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ สระผสมกับ i นะคะ มีมากมายเลยค่ะ ถ้าทุกคนยังจำไม่ได้นะคะว่าเสียง i มีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นสระผสมเนี่ย กลับไปทบทวนบทที่ เจ็ด ได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พยัญชนะกึ่งสระ y เป็นหลักนะคะ ถ้าเราจะใช้เสียงเอียนอยู่เดี่ยวๆนะคะ เราต้องพึ่งพยัญชนะ y มาช่วยค่ะ อย่างเช่นคำนี้เป็นต้นนะคะ เสียงเอียนอย่างเดียวนะคะพยัญชนะยุกต์เสียงที่สามค่ะ เหยียน เหยียนแปลว่าดวงตาค่ะ เราเอา i ทิ้งนะคะ ใส่ y เข้าไปแทนค่ะ เอียน เหยียน เหยียน แปลว่าดวงตาค่ะ ต่อไปค่ะ y บวกกับเสียง in ค่ะ in แปลว่าเสียงค่ะ in ก็คือเดี่ยวๆเลย จะเห็นว่าอันนี้เราไม่สามารถตัด i ทิ้งได้นะคะ เพราะว่ามันมีสระอยู่ตัวเดียวค่ะ เราต้องคีปมันไว้นะคะ ไม่งั้นจะเหลือ y กับ n ซึ่งมันไม่ make sense เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นเก็บ i เอาไว้ค่ะ แต่อย่างนี้ค่ะ เราสามารถตัด i ทิ้งได้ค่ะ เพราะมันมี a อีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ i a n g เสียงเอียง เอียง เราเอา y แทนตัว i ได้นะคะ เป็นหยาง แปลว่าแกะค่ะ หยาง คำต่อมาค่ะ y บวกกับเสียงอิง เหมือนกับ y บวก in ตะกี้นะคะ เราต้องเก็บ i ไว้ค่ะ กลายเป็นอิง อิง แปลว่าอังกฤษค่ะ ถัดมาค่ะ y บวก i o n g อันนี้พอจะทราบนะคะ คนจะ y แทนที่ i ได้เพราะมี o อีกตัวนะคะ ก็เป็นย่งตัวอย่างค่ะคำว่าใช้นะคะย่งย่งเห็นไหมคะ i หายไปค่ะยงนะคะ เสียงยงย่งใช้ค่ะ ตอนนี้นะคะนอกจาก y ที่จะผสมกับเสียง i แล้วก็สระผสมที่มี i บวกด้วยแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ สระเดี่ยวอีกตัวที่จะใช้กับพยัญชนะกึ่งสระ y ได้ก็คือตัวนี้ค่ะ เสียง e หรือว่า u จุดๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่ u นะคะตามหลัง y ให้เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเสียง e ค่ะ แต่ว่าเวลาเขาเขียนเขาจะเอาจุดออกนะคะ สังเกตดูค่ะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ หยีแปลว่าปลานะคะ หยีตัวนี้เป็นเสียง e นะคะ y หลัง y ค่ะ e เสียงที่สอง อีแปลว่าปลาค่ะ ตอนนี้สระผสมที่ผสมกับ u จุดๆทุกตัวนะคะ เราก็จะใช้กับพยัญชนะกึ่งสระ y ได้เช่นเดียวกันค่ะ เช่นคำนี้นะคะ เย เสียง เย ค่ะ แต่สังเกตนะคะ จะไม่เหมือนกับพยัญชนะกึ่งสระ y ที่บวกกับเสียงสระผสมที่มี i ใช่ไหมคะ เราสามารถใช้ y แทนที่ i ได้ แต่ในที่นี้เราจะไม่สามารถใช้ y แทนที่ e ได้ค่ะ เราต้องเก็บไว้ทั้งสองตัวเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่าเยื่อ แต่ที่เราละได้ก็คือจุดบนตัว u นั่นเองค่ะ กลายเป็นเยื่ออย่างนี้นะคะ เยื่อหมายถึงดวงจันทร์ค่ะ มีอีกตัวหนึ่งค่ะที่มี e กับ อันนะคะ เป็นสระผสมค่ะ เวียน เวียน เราจุดบนตัว u ออกได้นะคะ กลายเป็นเหยียน เหยียน อันนี้เราก็จะใช้พยัญชนะกึ่งสระมานำเสียงสระผสมเช่นนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ มีอีกตัวหนึ่งที่ u จุดๆไปบวกด้วยได้ก็คือตัว n นั่นเองค่ะ เสียงนี้นะคะ in in เอาจุดออกนะคะ เมื่อใช้ y มาเป็นพยัญชนะกึ่งสระหน้าตัว e ก็คือ in หยิน ก้อนเมฆค่ะ พอจะจำได้นะคะ เดี๋ยวหลักสูตรจะให้นักเรียนลองฝึกอ่านดูอีกครั้งหนึ่งค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้ตานักเรียนฝึกอ่านกันบ้างนะคะ เราสื่ออธิบายไปหมดแล้วค่ะ คำว่า y บวก i นะคะ เป็นเสียงอะไรคะ
一
e เช่นคำว่าหนึ่งก็คือ
一
e ถูกต้องค่ะ y บวก ia ค่ะ ออกเสียงยังไงคะ
鸭
ยา ยา นะคะ ก็คือ e กับ r นั่นเองค่ะ เช่นคำว่าฟันก็คือ
牙
หยา ก็คือ er เสียงที่สองนั่นเองค่ะ หยา ฟันนะคะ คำต่อไปค่ะ y บวก i a o ออกเสียง
腰
ยาว เช่นคำว่าต้องการก็คือ
要
ยาว ต่อไปค่ะ y บวก i e ก็คือ เยค่ะ
耶
เยนะคะ e กับเอค่ะ เย ตัว e ตัวนี้ออกเสียงเอไม่ใช่เอใช่ไหมคะ เย เช่นคำว่าคุณปู่ภาษาจีนจะเรียกว่าอะไรคะ
也
เยเสียงสองค่ะ ต่อไปค่ะ y บวก i o u นะคะ ออกเสียงยังไงคะ
有
โยค่ะ โย
有
อ่า โย ยกตัวอย่าง เช่นคำว่ามีก็คือคำว่า
有
โย ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ โย
有
เสียงสามต้องลงลึกๆแบบนี้นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ y บวก i a n ออกเสียง
盐烟
เอียนค่ะ เอียน เสียงหนึ่งยังไม่ต้องใส่วรรณยุกต์นะคะ เย็น เช่นคำว่าดวงตาออกเสียงยังไงคะ
眼
เหยียน เสียงสามเก่งมากเลย ออกชัดเจนดีมากค่ะ เหยียนนะคะ หมายถึงดวงตาค่ะ มาต่อกันที่หน้าที่สองค่ะ ออกเสียง y บวก i n g ออกเสียง
ยัง
ยังนะคะ เช่นคำว่าแกะภาษาจีนเรียกว่า
หยาง
หยาง ต่อไปค่ะ y กับ i n g
อิง
อิงนะคะ อิง เช่นคำว่าภาษาอังกฤษหรืออังกฤษจะใช้คำว่า
อิง
อิงนะคะ ในภาษาจีนค่ะ ต่อไปค่ะ ยงนะคะ y บวก i o n g ไหนนักเรียนลองออกเสียงสิคะ
ยง
ยงนะคะ เช่นคำว่าใช้ก็คือ
ยง
ยงค่ะ ต่อไปค่ะ y บวกเสียง e บ้างนะคะ เป็นเสียงอะไรคะ
อ
e อ่า
ี
เช่นคำว่าปลาภาษาจีนเรียกว่า
อี
หยีเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ y บวก e กับ a ค่ะ เย
เย
อ่า เย เช่นคำว่าพระจันทร์หรือดวงจันทร์จะเรียกว่า
月
เย่เก่งมากนะคะ ต่อไปค่ะ อีกสองคำสุดท้ายค่ะ เก่งมาก อดทนดีมากนะคะ ฝึกตั้งใจดีมากค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ e กับอันค่ะ
渊
เรียน เช่นคำว่าเงินหยวน ภาษาจีนจะเรียกว่า
圆
เหยียน ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ e n นะคะ ก็คือ อิน
晕
อิน
晕
เช่นคำว่าก้อนเมฆก็คือ
云
หยิน เก่งมากค่ะ ขอบคุณนะคะ นักเรียนที่มาฝึกอ่านกับเราซื้อค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ใจเจียนค่ะ
再见。
ก่อนจากกันไปค่ะ หลักสูตรขอประชาสัมพันธ์นะคะ หลักสูตรพินอินแบบหยางเหล่าซือค่ะ เรียนออนไลน์ผ่านซูมนะคะ เรียน สิบเจ็ด คาบด้วยกันค่ะ ทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีในแต่ละคาบนะคะ สามารถเลือกเรียนได้ในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ค่ะ เราจะเปิดแล้วนะคะในคลาสแรกค่ะ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะ เรียนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนค่ะ มีหยุด หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ก็คือ ยี่สิบ กรกฎาคมค่ะ หรือนะคะ คนที่ไม่สะดวกวันเสาร์จะเลือกเป็นเรียนทุกวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ ก็คือช่วงเวลาเดียวกันค่ะ แปดโมงถึง แปดโมงสี่สิบห้า เริ่ม สิบเก้า พฤษภาถึง สิบห้า กันยายนนะคะ หยุดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ อย่าลืมนะคะ เราซื้อรับจำนวนจำกัดเพียงกลุ่มละ ห้าถึงสิบ คนเท่านั้นค่ะ อีกไม่นานจะเริ่มแล้วนะคะ ใครที่ยังสนใจรีบสมัครกันมานะคะ แล้วเจอกันค่ะ 谢谢大家ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน และพบกันค่ะ